มาด้านขวาแหน่ผานสามตัวท้ายนี่ให้มันอยู่ตีนล้อพอดี ตีนล้อฝั่งซ้าย ขี้เมานะครับ บังคับให้มันกินมันมันคุ อธิบายครับ การตั้งผานสามเพื่อยกร่องมันนะครับ เบิ่งคร่าวๆที่ตั้งนะครับ ให้กินล้อขวานะครับ ให้ตั้งผานยับมาใส่ข้างขวา เบิ่งลักษณะผาน ตั้งให้มันมันกินขวาขยับมาด้านขวาแหน่ผานสามตัวท้ายนี่ให้มันอยู่ตีนล้อพอดี ตีนล้อฝั่งซ้าย ขี้เมานะครับ บังคับให้มันกินมันมันคุมผานเนี่ยให้ไปอยู่ฝั่งขวาให้มากที่สุด แล้วก็ตั้งหางนะครับให้กินท้ายหน้ายกนะครับ สูตรการตั้งผานสามยกร่องมัน อันนี้เป็นโต เอ็ม หกสิบ เดี๋ยวมาเบิ่งลักษณะร่องครับสิพอดีมาตรฐานนะครับ เมตรกว่าๆนี่ครับเบิ่งลักษณะร่อง เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้าเวลาเราเหยียบเหยียบแบบใดเบิ่งลักษณะล้อครับล้อหน้าสิเหยียบห้อยพอดีนะสิอยู่ลักษณะนี้สำหรับการตั้งผานสามยกร่องนะครับร่องก็งามนวลดี เอาโอเคครับคลิปนี้